เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไป ด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้ง ด้วยศรัทธาที่แกร่งของคร
นะ
ู
นิววันนี้มากับคุณตาที่จังหวัดอะไรลูก จังหวัดอะไรนี้ จังหวัดนครปฐม อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก ผมพร้อมด้วยเด็กน้อย เด็กหญิงนิว มาที่จังหวัดนครปฐมเพื่อที่จะมาพบกับเด็กนักเรียนเยาวชนของโรงเรียนภัทรญาณวิทยา แล้วก็มาศึกษาดูว่าเส้นทางของการเรียนรู้ของเด็ก ที่จังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นดินแดนแหล่งประวัติศาสตร์นี้เป็นอย่างไร และวันนี้เรานัดกับเด็กนักเรียนของโรงเรียนภัทรญาณวิทยาใช่ไหมลูก เออแล้วเดี๋ยวไปเจอพวกพี่ๆกันนะ โอ้นี่เจดีย์เห็นไหม เห็นไหม เคยมาไหม อ่ายกมือไหว้ซะก่อนลูกยกมือไหว้ซะก่อนเออ มาคอยคุณลุงไหม
โอ้มาคอยคุณลุงครับผม
คุณครูของพวกเราบอกคุณลุงเนี่ยว่าให้เด็กนักเรียนมามาพบคุณลุงที่นี่
ก็วันนี้คุณครูก็นัดกันครับบอกว่าจะมีเอ่อคุณลุงนะมาจะมาให้พวกเราเนี่ยเอ่อพา
พาไปเที่ยว
ใช่พาไปดูพิพิธภัณฑ์พาไปดูวัตถุเก่าแก่โบราณที่อยู่จังหวัดนครปฐมเรา
ในนะ
สนุกก็ดิ
ใช่ครับสนุก
ใช่เลย
โอ้
แน่นอนครับผม
ค่ะ
ชอบไหมลูกอ่า
วันนี้เตรียมที่เที่ยวไว้หลายที่มากเลยที่จะพาคุณลุงและน้องไปเที่ยวรับรองสนุกแน่ๆ
เหรอ
เที่ยวด้วยได้ความรู้ด้วย
แล้วเลี้ยงข้าวลุงด้วยเปล่า
เต็มที่เลยครับลุงไม่อั้นเลย
นะ
เดี๋ยวหนูเลี้ยงลุงจ่ายนะคะ
โอ้เหรอ ท่านผู้ชมครับรายการครูสร้างคนคนสร้างโลกทริปนี้พบแล้วครับสำหรับมัคคุเทศก์น้อยของพวกเราโรงเรียนภัทรญาณวิทยาเด็กๆซึ่งคุณครูนัดให้มาเจอกับครูชนเขาจะพาไปพบกับอะไรบ้าง ในทริปนี้ ติดตามครูชนและเด็กนักเรียนโรงเรียนภัทรญาณวิทยาต่อไปครับ
สนับสนุนโดย คุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค
ท่านผู้ชมครับ โรงเรียนภัทรญาณวิทยา ซึ่งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมที่นี่จะเป็นโรงเรียนมัธยมค่อนข้างใหญ่ในระดับอำเภอ วันนี้ตามติดความคิดของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามติดความคิดของเด็กและเยาวชนที่โรงเรียนภัทรญาณ ว่าเขามองดินแดนพื้นที่อย่างไรที่นี่ในกรณี Hot Issue ซึ่งกำลังเกิดขึ้นในวันนี้ วันนี้เราพบกับท่านผู้อำนวยการท่านปรีชานะฮะมองประเด็นในเรื่องของการบริหารการจัดการศึกษาของประเทศนี้ยังไงในวันนี้
ในปัจจุบันนี้การจัดการศึกษาของเราเนี่ยห่างห่างไกลกับความเป็นจริงของชีวิตคน
โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับ คือเราใช้คำว่าการศึกษาภาคบังคับอยู่ปัจจุบันนี้
ครับ
คำว่าการศึกษาภาคบังคับเนี่ยควรจะหมดจากประเทศไทย ถ้าหากว่าจัดการศึกษาซึ่งตรงกับความต้องการของสังคม ไม่ต้องบังคับเข้ามาเอง
ถ้างั้นกรอบระบบการศึกษาที่กำลังเป็นอยู่ผิดค่อนข้างผิดทิศผิดทางเนี่ยท่านผอ.บริหารในโรงเรียนภัทรญาณเนี่ยทำยังไง
คำว่าโรงเรียนเนี่ยมันเป็นราชการ มันติดในกรอบของความเป็นราชการ แต่โรงเรียนพัทยาวิทยาเนี่ยพยายามจะปีนออกนอกกรอบ
อือฮึ
การปีนออกนอกกรอบนั้นก็หมายความว่าวิธีการดำเนินการเนี่ยเราไม่เราไม่เอาแนวคิด ของนักวิชาการบางคนของกระทรวงศึกษาธิการ แต่เราจะทำของเราเอง
อือฮึ
ให้ให้สอดคล้องกับบริบทของเรา
สอดคล้องกับชุมชนด้วย
คือ ครับ คือจริงๆแล้วกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำหนดบริบทออกมาเนี่ยคือการกำหนดของเขาเนี่ยคือกำหนดจากส่วนกลาง
อือฮึ
ซึ่งบางครั้งไม่เข้าใจบริบทของโรงเรียน เพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยจำเป็นที่ต้องเอาของเขามาแล้วปรับ
ปีกว่าที่ท่านผอ.มาอยู่ที่นี่เนี่ย จัดการศึกษาเนี่ยพอมองเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงไหม
การมองเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือไม่เนี่ยต้องให้คนให้ให้ชุมชนเป็นคนตัดสิน
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำเนี่ยก็คือว่าเราจะปลุกเรื่องการศึกษาของโรงเรียนพัทยาวิทยาเนี่ยให้สามารถที่จะ เรานักเรียนของเราเนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันกับเขาได้ และที่สำคัญที่สุดคือการมีความรู้กับคุณธรรม
ใครได้ได้ไปที่ นครปฐมที่พิพิธภัณฑ์มั่งลูก
ผมไปฮะ ก็ไปกันหลายคนครับ
อ๋อ พวกเราไปไปแล้วเป็นไงได้เรียนรู้อะไรไหม
ก็คือจากที่ตรงนี้นะคะ หนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างและข้างนอกเป็นยังไง แต่พอโรงเรียนได้จัดไปนะคะ หนูก็ได้ไปสัมผัสจริง ๆ ว่า เนี่ยแหละค่ะ มันคือสิ่งที่มันโบราณที่มันอยู่คู่กับหนูมานานแล้ว คือ หนูขอค่ะ ขอหวงแหนมันสักครั้ง
เอ่อวัตถุโบราณที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นนะฮะเป็นวัตถุที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดชาวนครปฐมครับ ก็ ทุกคนห่วงแหนทุกคนครับก็อยากจะให้อยู่
อืม
จังหวัดนครปฐมต่อไปครับไม่อยากให้ย้ายไปไหนฮะ
ลูกชอบการเรียนรู้จากสภาพจริงแบบนี้ไหม
ชอบนะคะเป็นการเอ่อค้นหาแบบ ประวัติศาสตร์ของเราก็ต้องเราก็ต้องไปค้นหาในสถานที่ที่บรรพบุรุษนั้นได้รวบรวมวัตถุหรือสิ่งของที่ลูกหลานไทยที่จะต้องรู้จักรักษาหวงแหนแล้วก็สืบหาความจริงต่อไปค่ะ
โรงเรียนเหรอโรงเรียนมีพิพิธภัณฑ์ด้วยเหรอ
มีค่ะ
อุปกรณ์
ใช่
ในการดำเนินชีวิตอะค่ะแบบที่โม่แป้งแล้วก็เป็นรูปปั้นแต่ละรัชกาลค่ะแล้วก็เป็นแผนที่นะคะจำลองบ้านแล้วก็สถานที่ต่างๆอะค่ะแบบสมัยก่อนน่ะค่ะ
อ๋อ
พูดไปอาจจะไม่เห็นภาพไปดูเลยดีกว่าค่ะ
อ่าโอเคไปอ่าแล้วนำไปลูก ไปไป เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันนะครับว่าพิพิธภัณฑ์ของโรงเรียนภัทรญาณเนี่ย มีอะไรน่าสนใจแต่อย่างน้อย น่าจะมีการบ่งชี้ วิถีชีวิตของชุมชนในอดีตได้ ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอน
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นครับ
ว้าว เออ
เป็นป้ายชื่อโรงเรียนเก่าของโรงเรียนเรานะคะ
เออ อืม โรงเรียนนครชัยศรี นี่คือทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน ซึ่ง มีมากสามารถอธิบายชิ้นหนึ่งสามารถอธิบายอะไรต่างๆเพื่อการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนได้ท่านผู้ชมครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเครื่องอะไรเครื่องอะไรฮะคุณครูเนี่ย
อันนี้เป็นเครื่องรีดผ้าค่ะโบราณ
รีดผ้า
ค่ะ
อุ๊ย
นครชัยศรีเนี่ยมีชื่อนะคะสมัยก่อนเรื่องการทำผ้าดำดี
อือฮึ
ผ้าดำสำหรับชาวนาค่ะคราวนี้โบราณเนี่ยมันไม่มีเครื่องจักรก็จะใช้ของธรรมชาติผ้าก็จะรีดให้เรียบเพื่อที่จะทำเป็นพับอะค่ะค่ะ
รีดยังไง
ก็คือเอาผ้าผ่านตรงนี้ค่ะแล้วเอาตัวนี้เป็นตัวทับหนักๆค่ะคือคนไม่รู้บางทีเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยไม่รู้หรอกนะคะก็นึกว่าเป็นเครื่องยกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือเจ้าของโรงงานเนี่ยเขาจะยกให้โรงเรียนหมดเลยคืออุปกรณ์เครื่องย้อมผ้ามันจะเปลี่ยนเข้า
อืม อืม
โรงงานสมัยใหม่อะค่ะแต่ถ้าข้างล่างนั่นก็จะเป็นถังย้อมดึงครามคือย้อมแบบโบราณหมดเขาก็จะยกให้เรามาเราจัดขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเพราะว่าของที่ได้ในห้องนี้ชาวบ้านผู้ปกครองนักเรียนหรือบางทีก็นักเรียนเป็นสื่อนำมาบริจาค
อืม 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 อืม
เพื่อที่ว่าให้เด็กนะรู้จักท้องถิ่นของตัวเองว่ามีอะไรดีแล้วก็รู้จักเสร็จแล้วก็รักษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความจำเป็นนะคะ คือคุณครูทุกท่านเนี่ยต้องให้เด็กนะรู้จักตัวเองรากเหง้าเพื่อที่จะเกิดความรักแล้วเขาก็จะรักในท้องถิ่นเมื่อรักท้องถิ่นโตขึ้นเขาเจริญเติบโตกลับมาเขาก็จะมาดูแลท้องถิ่นของเขา
อืม
บ้านเกิดของเขามันก็เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมซึ่งมันจะไม่สูญหายไป
เพราะว่าการรุกรานทางวัฒนธรรมวันนี้เนี่ยค่อนข้างสูง
ใช่ ค่ะเรามีหน้าที่จะต้องเก็บรักษาไว้ด้วยในขณะเดียวกันเราก็ต้องก้าวให้ทันโลกในเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อตั้งรับสิ่งที่จะเข้ามา
อืม นี่คือรอยต่อระหว่างอดีตกับปัจจุบัน รอยต่อระหว่างคนรุ่นเก่ากับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ ซึ่งรอยต่อเหล่านี้จะเป็นจุดสำคัญที่สถานศึกษาทุกแห่งในประเทศของเราจะต้องพยายามเชื่อมให้ได้โดยใช้อุปกรณ์วัสดุของท้องถิ่นเท่าที่เรามีทำให้เด็กของเราเป็นเด็กเยาวชนที่มีรากของแผ่นดินโดยแท้จริง วันนี้พวกเราพาคุณลุงมาที่
บ้านพิพิธภัณฑ์นะฮะ
บ้านพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ของของคุณอเนกครับผม
ของ อ๋อ
ครับผม
แล้วตรงนี้มันน่ารักยังไงมันดียังไง
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนเป็นเอ่อที่รวบรวมวัตถุเก่าแก่ฮะที่อยู่ภายในบ้านพิพิธภัณฑ์นะครับมีเยอะแยะมากมายครับ
อ่า โอ
ที่คุณอ้เนกได้เก็บไว้อะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะคุณอเนกนี่เป็นคนที่ชอบของเก่าแก่อยู่แล้วฮะ
อืม
ครับผม
อเนกนาวิกมูลเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
บ้านนี้เหรอ
ใช่บ้านนี้แหละฮะ
เปียกหมดเลย วันนี้จังหวะฝนตก
<laughs> ครับฝนตกพอดีฮะ
ด้วย เปียกไหมลูกนะ พวกเราพาลุงไป
<laughs> ครับผม
ไปไปเข้าไปเข้าไปว้าว โอ้โห โอ้ย นี่ ขนมแบบนี้โต๊ะโต๊ะแบบนี้เนี่ย รุ่นลุงเลยนะเนี่ย
<laughs>
ฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมแบบนี้ไม่เคยไม่เคยเห็นนานแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อื ม
อาจจะยังดูเหมือนใหม่ๆแต่ว่าแบบเอ่อสิ่งของพวกนี้นี่ เป็นวัตถุที่เก่าแก่มากเลยครับพวก
อืมอืม
ขนมพวกอะไรพวกเนี้ยฮะ
เด็กสมัยก่อนเขาจะเล่นพวก
เล่นลูกแก้ว
ลูกแก้ว
เออลูกแก้ว อันนี้ แบบเรียนตำราเก่าๆโว้ย
ใช่ครับ
ไปอะไรดิดูดิ
อืม
นี่ แบบเรียนสมัยก่อน
ใช่แล้วครับเป็นสมุดเป็นอะไร
เออสมุด นี่เขาขายด้วยเนาะ
ครับผม
หนังสือกอไก่ท่านผู้ชมครับ รายการครูสร้างคนคนสร้างโลกครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างอลังการกับความเก่าเก็บ ของที่นี่ และที่นี่เขามีสโลแกนของเขาว่า
เก็บวันนี้
เก็บวันนี้
พรุ่งนี้ก็เก่า
พรุ่งนี้ก็เก่า เออเป็นสโลแกนที่น่าคิดดีนะ
ใช่ครับผม
เออของกรมอะไรนะกรมโฆษณาการ ดูได้เป็นวันเลยนะเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
พวกหนูเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันเลยฮะ
ใช่ไหมลูกเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับผมลุงอเนกครับคุณลุงอเนกครับ
คุณลุงอเนก
ใช่แล้วฮะ
ใช่ค่ะเจ้าของ
ทำไมหน้าตาอ่อนจัง
<laughs>
คุณลุงอเนกเป็นเจ้าของบ้านที่นี่
ถูกต้องแล้วครับผม
ที่พวกเราพาคุณลุงมา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณลุงคุณลุงอเนกมี มีอะไรที่ทำให้พวกเราประทับใจ
ก็ทุกๆอย่างนะฮะที่คุณลุงอเนกได้เก็บสะสมมาเนี่ยครับทำให้พวกผม
อืม
คือผมมาเกิดไม่ทันอยู่แล้วแต่คือผมได้รู้ว่าในในอดีตนั้นนะมีวัตถุอันไหนที่ผมไม่เคยเห็นบ้างผมก็ได้เห็นได้มาชมอยู่บ้านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับ
อืม นี่เท่ากับเป็นแหล่งเรียนรู้ของพวกเราด้วย
ใช่ครับไม่ใช่แค่ชาวนครปฐมอย่างเดียวครับทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยมาได้มาชมที่นี่ได้ กันทุกคนเลยครับ
คุณอเนกมาทำที่นี่นานหรือยังครับ
สิบสี่ ปีละ
เป้าหมาย
เป้าหมายก็เพื่อ หนึ่งเป็นโกดังเก็บของ ในชีวิตชาวตลาดชาวเมือง
อืม
สอง เป็นแหล่งเรียนรู้หรือเป็นพิพิธภัณฑ์
อืม
สองหน้าที่
อืม
คนก็จะได้มาดูว่าเออของในยุค สองพันห้าร้อย สองสี่เก้าศูนย์ หรือก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
สนับสนุนโดยครุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการ สกสค
คุณอเนกคิดว่า สิ่งที่คุณอเนกลงแรงทำลงทุนทำด้วยส่วนตัวด้วยพลังงานของตัวเองเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ยังไง
ส่งผลนะฮะ เพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยคนที่มาที่นี่เนี่ย เราให้สองอย่าง หนึ่ง มาแล้วเพลิดเพลินสบายใจ ถึงไม่เอาความรู้ก็ไม่เป็นไร มาแล้วรู้สึกว่าเออได้เห็นของแล้วก็สนุกละ
อืม
สองเอาความรู้ด้วย
อืม
มันก็จะได้รู้สึกว่าเออมาทีเดียวได้สองอย่าง
ครับ
นะฮะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องดูแล้วได้ความรู้เต็มเปี่ยม มาดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็กลับไปค้นคว้าต่อไปขยายรายละเอียดต่อนี่แหละคือหน้าที่ของมัน
อืม โอ้หนังเก่าเลย เคยดูไหมลูก
เคยได้ยินชื่อค่ะเรื่องนี้
เออเออ ไหนไหนเข้ามาเข้ามาโอ้โห นี่ อลังการเลยนะ หนังโรงหนังแบบนี้พวกเราเคยดูไหม
ไม่เคยเลย
อ่าเนี่ยเก้าอี้ เก้าอี้นี่ อ่า ขอต้อนรับเทอมใหม่สำหรับนักเรียนทุกคน อ่าในหัวหน้าห้องบอก ทำความเคารพ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
วัสดีครับ
วันนี้ ครูประจำชั้น มีคุณครูใหญ่มาด้วย คุณครูอเนกนาวิกมูล คุณครูใหญ่มีนโยบายยังไงให้กับเด็กๆ
นโยบายไม่ดุเด็กเกินไป ให้เด็กเรียนและสบายใจ คือ
อันนี้
<laughs>
ท่านผู้ชมครับ นครปฐมนะฮะที่นี่ จากบ้านพิพิธภัณฑ์เข้ามาในพื้นที่ประวัติศาสตร์อันภาคภูมิใจของคนนครปฐม
ตั้งแต่ เกิดขึ้นเมื่อพศ หนึ่งพันสองร้อยอะฮะพันปีแล้วฮะ
อืมอืม
ซึ่งนานมากแล้ววัตถุที่เราค้นพบเจอเนี่ยเราค้นพบเราก็เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหละฮะ
แสดงว่าพวกเรานี่เชื้อสายของ ชนเผ่าทวาราวดี
ใช่ครับผม
หน้าตาอย่างนี้เหรอ
<laughs>
เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราได้เห็นร่องรอยของบรรพบุรุษ
ใช่แล้วครับ
ของพวกเราของเยอะไหม
เยอะครับหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามชิ้นครับผมที่เก็บอยู่
พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม
ถูกต้องแล้วครับ
อ้าวไป ไป จ้าไป อันนี้คืออะไร
อันนี้คือเครื่องมือโลหะครับผม
อืม สมัยทวาราวดีเนี่ยใช้เครื่องมือโลหะแล้ว
ครับก็มีหินด้วยฮะเครื่องมือเก็บพวกขวานใช้พวกหินพวกอะไรพวกเนี้ยฮะ
อืม ฝันหิน ก่อนประวัติศาสตร์เมืองโบราณ พื้นที่ของเมืองโบราณ
เป็นธาราวดีเหมือนกันแต่ของเขาเป็นธาราวดีตอนต้นของเราเป็นธาราวดีตอนปลายครับ
อืม
แต่อยู่ในยุคเดียวกันครับผม
ตอนต้นแสดงว่าของเขานี่อายุย้อนกลับ
กลับไปอีกฮะ
อืม ตรงนี้อะไร
อันนี้คือเป็นวัตถุโบราณเป็นปูนปั้นครับผม
อืม
อ่าอย่างอันนี้เรียกว่านรสิงห์ครับ
อืม
นี่ครับ อยู่ในพุทธศตวรรษที่สิบสองครับ
อืมอืม ที่โบราณเนาะ
โดย จากการสังเกตนะคะ คือพวกภาพเหล่านี้นะคะ จะมาจากพวกเรื่องชาดกต่างๆ ดูจากเป็นนรสิงห์กินนอน
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นภาพชาดกจากเรื่องไมตากัญญากะนะคะ
อืมฮึ
ส่วนมากจะเป็นมาจากภาพชาดกหมดเลยค่ะ
อ๋อชาดกก็เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาอีกอืมมันผูกพันกันไปหมดเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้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 
ในทางศาสนาที่ได้ใช้จักรมาเป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนา เพราะว่าเปรียบเหมือนพระพุทธเจ้าเป็นผู้หมุนวงล้อแห่งธรรมค่ะ นี่ก็จะเป็นการที่เราขุดพบจากในสมัยทวารวดีค่ะ
วงล้อแห่งธรรม
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องหมายยืนวันยืนยันว่าในสมัยของเรานะคะ
อืม
ได้รุ่งเรืองในเกี่ยวกับศาสนาค่ะ
อืม ใช่ใช่ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้นะ
ใช่ค่ะ
และนี่คือกงล้อธรรมจักร เอ่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประกาศศาสนา
ใช่ค่ะ
อืม ท่านผู้ชมครับ ในที่สุดเราก็มาถึงช่วงท้ายของรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก และเป็นช่วงที่ ผม รู้สึกปิติในเส้นทางของเด็กและเยาวชนเหล่านี้ และทรัพย์สมบัติแผ่นดินของภาคกลางกรุงทวารวดี และแน่นอนนี่คือกระบวนการในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูของพวกเรา
ลูกหลานก็จะเป็นอนาคตของบ้านเมือง เป็นอนาคตของประเทศ ถ้าเขาขาดรากเหง้าขาดโบราณวัตถุ ขาดพิพิธภัณฑ์ให้เขาเรียนรู้วิถีชีวิตเรียนรู้โบราณวัตถุ เขาจะไม่รู้ความเป็นมา เขาจะไม่รัก ท้องถิ่น จะไม่เห็นความสำคัญในสิ่งที่บรรพบุรุษเขาเก็บรักษาและสร้างไว้ให้ อันนี้ อยากฝากถึงสถานศึกษาทุกแห่ง ทุกแห่งมีตำนาน ทุกแห่งมีเรื่องเล่า ทุกแห่งมี พิพิธภัณฑ์อยู่ในตัว ช่วยกันดูแลแล้วก็สร้างให้มันเกิดประโยชน์ ต่อบ้านต่อเมืองต่อถิ่นที่ตัวเองอยู่
คุณครูที่สอนเด็กและเยาวชนภาคภูมิใจไหมครับ
ค่ะ ก็โรงเรียนก็พยายามสร้างสรรค์เด็กพวกนี้เต็มความสามารถนะคะ โดยการให้ความรู้ทั้งภายในและก็ภายนอกห้องเรียน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็หวังว่าให้เขามีความรู้มีคุณธรรม แล้วก็นำความรู้นั้นไปใช้ในการดำเนินชีวิต นอกเหนือจากนั้นก็มีความรักภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ โดยอาศัยหลักฐานต่างๆที่เป็นเชิงประวัติศาสตร์ หรือว่า รากเหง้าที่บรรพบุรุษสร้างเสริมมานะคะ แล้วก็จรรโลงสังคม คือสังคมในท้องถิ่นรวมไปถึงประเทศชาติให้ ยั่งยืนสืบต่อไป ก็ไม่ได้หวังว่าจะภายในโรงเรียนนะคะ ก็เป็นภายนอกด้วย ก็ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอชื่นชมโรงเรียนภัทรญาณวิทยาในฐานะเป็นผู้สร้างเด็กอย่างมีรากวัฒนธรรม ท่านผู้ชมครับ ครูสร้างคนคนสร้างโลกได้นำมิติทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเด็กเยาวชน คุณครูได้ผนึกประสานกันเพื่อพิทักษ์ปกป้องทรัพย์สมบัติ อันเป็นสิ่งซึ่งบรรพชนได้สร้างให้ไว้ วันนี้สาระงดงามสมบูรณ์แบบ นั่นคือตามติดชีวิตครูตามติดชีวิตนักเรียนในรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก วันนี้รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก
ให้คนสร้างโลกครูก็สร้างคนเหมือนกันให้ทุกฝัน
ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เติมด้วยรอยยิ้ม